คู่รักอายุห่างมีเวลาตรงกันแล้ว อวดซีนหวานควงแขนเที่ยวปารีส อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ระหว่างนักแสดงชื่อดัง ก้อยอรัชพร โภคินภากร และนิกกี้-ณฉัตร จันทพันธ์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง ผ่านโซเชียล พากันทำงานและสร้างครอบครัวไปด้วยกัน ที่หลายคนเชียร์เมื่อไหร่แต่งงาน หนุ่มนิกกี้เผยว่าให้โปะหนี้ให้หมดก่อน วางไว้หมดหนี้ภายใน 3 ปีนี้ ล่าสุดทั้งคู่ควงแขนไปเที่ยวสวีท2ต่อ2 หลังจากที่ต่างคนต่างลุยงานอย่างหนักก็ถึงเวลาพักผ่อน สาวก้อยได้โพสต์ภาพคู่น่ารักลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งครั้งนี้พวกเขาพากันไปเที่ยวที่ปารีส พากันเดินเที่ยวท่ามกลางอากาศหนาวจันจนควันออกปากเลยทีเดียว